มูลนิธิอนุเคราะห์คนพิการในพระราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ได้ก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2497 โดยกลุ่มสุภาพสตรีกลุ่มหนึ่งที่มีใจบุญกุศล ต้องการทำงานเพื่อสวัสดิภาพของคนพิการ ให้สามารถดำรงชีวิตต่อไปได้อย่างมีความสุขตามอัตภาพ ในปีพุทธศักราช 2498 หลังจากก่อตั้งมูลนิธิได้1 ปี สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เมื่อครั้งยังทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระราชชนนีศรีสังวาลย์ ทรงรับมูลนิธิอนุเคราะห์คนพิการไว้ในพระราชูปถัมภ์ และพระราชทานพระราชานุญาต ให้อัญเชิญอักษรย่อพระนามาภิไธย ประดิษฐานไว้ในเครื่องหมายของมูลนิธิ พร้อมกันนั้น ในปีพุทธศักราช 2508 ได้พระราชทานชื่อใหม่ให้กับโรงเรียนสอนคนพิการ เป็นโรงเรียนศรีสังวาลย์ ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกล ได้ทรงชี้แนะแนวทางวางรากฐานในการจัดการงานต่างๆ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตคนพิการให้ดีขึ้น โดยเฉพาะเรื่องการศึกษา ได้พระราชทานการสอนให้ผู้พิการเสมือนพระอาจารย์ และทรงรับสั่งอยู่บ่อยครั้งว่า นี่โรงเรียนของฉัน จากวันนั้นถึงวันนี้ มูลนิธิอนุเคราะห์คนพิการในพระราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ได้ให้ความช่วยเหลือและให้บริการแก่ผู้พิการทางแขนขาและลำตัวไปแล้วจำนวนมาก โดยให้บริการทั้งทางด้านการบำบัดรักษา การศึกษา สวัสดิการและอาชีพ ที่สำคัญได้ส่งเสริมเผยแพร่และหาวิธีการในการป้องกันเหตุ ที่อาจทำให้บุคคลกลายเป็นคนพิการหรือทุพพลภาพอีกด้วย ผลแห่งพระกรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ที่ไม่เพียงแต่พระราชทานการบำบัดรักษา พระราชทานความรู้การศึกษา แต่พระองค์ท่านยังพระราชทานชีวิตใหม่ให้กับผู้พิการภายใต้ร่มพระบารมีแห่งนี้